กลับมาอยู่ในช่วงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าในยุคที่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะซบเซาคุณผู้ชมแต่หลายๆคนนะครับต้องหันมาใช้ในที่พึ่งทางใจคุณผู้ชมจะทำยังไงให้ทุกอย่างดีขึ้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เรามีองค์พระศรีวลีต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานมากๆนะครับแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์ภู่นะครับเป็นคนไขข้อข้องใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
ครับผมแหมถ้าเกริ่นมาขนาดนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าในเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับสภาวะของเศรษฐกิจผมเนี่ยอาชีพเป็นหมอดูมาตลอด
ครับ อืม
20 กว่าปี
ครับ
นะครับผ่านเรื่องราวต่างๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจที่มีปัญหาครับโดยเฉพาะครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างที่จะรู้อยู่กันทุกคนว่ามีปัญหานะการเงินการทองหลายคนหลายท่านขาดในเรื่องเกี่ยวข้องกับสภาพคล่อง
อืม
ทางเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งครับหลายคนมาปรึกษาอาจารย์ครับว่าจะต้องการในเรื่องเกี่ยวกับกำลังใจนะครับเป็นเครื่องยึดถือยึดติดยึดเหนี่ยวนะครับสิ่งหนึ่งครับที่อาจารย์ภู่นะครับผมแนะนำนะครับแนะนำให้กับคนที่เป็นนะครับนะลูกศิษย์อาจารย์ภู่นะครับได้ไปบูชาครับนั่นคือพระศรีวลีครับ
อื
พระศรีวลีครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ม
ถ้าพูดถึงในเรื่องเกี่ยวข้องกับครั้งนะครับเก่าก่อนนะฮะพระศรีวลีเนี่ยนะครับท่านเป็นวรรณกษัตริย์ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับพระศรีวลีครับท่านจะนะฮะอยู่ในท้องนะพระครรภ์ของพระมารดาครับ
อืม
ตลอด7ปี7เดือน7วัน ซึ่งนานมากนะครับแต่ว่าพออยู่ในท้องพระครรภ์พระมารดานะครับพระมารดาท่านเนี่ยมีโชคลาภอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
เพราะจะมีนะครับคนที่มานะครับนะถวายสิ่งของต่างๆนะครับตอนเช้านะครับ500อย่างตอนเย็นนะครับผม500อย่างนะฮะตลอด7ปี7เดือน7วันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งอัศจรรย์เป็นอย่างมากครับและอย่างที่2ครับตอนที่ท่านนะครับบวชเรียนนะครับเป็นพระศิวลีแล้วนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากครับเพราะว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านบอกว่าเวลาที่จะเดินทางไปไหนนะครับในถิ่นทุรกันดารนะครับจะต้องมีพระศิวลีนะครับผมไปด้วย นะฮะ เรื่องของความที่แต่ละที่นั้นทุรกันดารนะครับในสถานที่คุณลองนึกภาพนะอินเดียสมัยก่อนนะ 2,500 ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ปัจจุบันก็แบบแทบแย่แล้วนะอาจารย์ถ้าย้อนไปปัจจุบัน
อืม
2,500 ปีปุ๊บเนี่ยทุรกันดารมากบางที่เนี่ยไม่มีคนแต่ว่ามีเทวดา
เนี่ย ครับ อืม
ค่ะ
นะครับมาถวายปัจจัยและถวายในเรื่องเกี่ยวข้องกับอาหารนะครับแปลว่าพระสงฆ์นะครับที่ ไปธุดงค์ด้วยเนี่ยไม่มีทางอด นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์เป็นอย่างมากครับเดินทางไปที่หมู่บ้านที่ไหนก็ตามทีปุ๊บนะครับก็มีคนเนี่ยนะมาตักบาตรอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยพระศิวลีเนี่ยท่านจึงเป็นตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ตรงจุดนี้แปลว่าการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์นะครับนี่คือส่วนที่1แล้วในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะครับพระศิวลีเนี่ยให้นะครับพรกับคนที่มาทำบุญตักบาตรนะครับขอให้ท่านนั้นมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะคนที่ทำบุญตักบาตรกับพระศิวลีนะครับก่อเกิดนะครับผมในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะตลอดเวลานะครับทำมาค้าขายกิจการการงานนะครับผมเจริญรุดหน้านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คนไทยมีความเชื่อนะครับมาตั้งแต่โบราณครับและที่สำคัญที่สุดครับมีโอกาสนะฮะเดินทางไปนะครับวัดทุ่งเศรษฐี
อืม
อืม
จะมีนะครับผม องค์พระศิวลีนะครับนะฮะปางด้านหน้าของอาจารย์นะครับผมนะ ถือนะถือบาตรถือกฎไปนึกออกไหมฮะนะเดินทางไปนะไม่ขาดซึ่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรครับ โชคลาภในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับปางธุดงค์นะครับที่วัดเนี้ยนะครับจะมีพระศิวลีปางธุดงค์นะครับองค์ใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่วัดนี้ครับสังเกตอย่างหนึ่งว่าพระศิวลีนะครับจะมีไม้เท้านะฮะสื่อถึงในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะมีคนนั้นอุปถัมภ์ค้ำชูครับส่วนที่2ครับมีกฎครับกฎเอาไว้ทำอะไรครับคือนะฮะ ทำให้คุณนั้นนะครับอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ และที่สำคัญครับมีบาตรนะฮะบาตรนี่คือสื่อถึงในเรื่องเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์นะข้าวปลาอาหารแห้งไม่ขาดเลยครับและก็มีย่ามนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับคารวะปัจจัยต่างๆก็จะไม่ขาดซึ่งกันและกันครับนี่คือความเป็นมงคลนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยวัดทุ่งเศรษฐีนะครับได้ออกนะครับนะ
อืม อืม
พระศิวลีรุ่นมงคลเศรษฐีชื่อก็เพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะนะออกมานะครับให้สาธุชนนะครับนะได้บูชาการบูชาครับผมพระศิวลีนั้นนะครับหลักๆก่อนนะครับหนึ่งเตรียมน้ำ นะฮะน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
สองน้ำผึ้ง
อืม
สามดอกมะลินะเอาไว้โรยนะในน้ำเปล่านะครับดอกบัวนะหรือดอกไม้หอมนะ3ดอก5ดอก7ดอกนะครับได้หมดนะครับแล้วก็กล่าวคาถาภาวนานะครับ ข้าพเจ้านะทำงานเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะฮะมีความวิริยะอุตสาหะนำพาไม่งอมืองอเท้า บุญกุศลที่ข้าพเจ้าสร้างตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้จงสำเร็จแก่องค์พระศิวลีและพระศิวลีนั้นขอให้ท่านนั้นช่วยประทานพรความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าด้วยอันนี้คือความที่เป็นมงคลเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับผมมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นแปลว่าใครก็ตามทีนะคะที่อยากที่จะมีความที่เป็นมงคลเสริมดวงชะตาชีวิตแบบนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับอาจารย์อยากที่จะแนะนำนะครับพระศิวลีที่อยู่ด้านหน้าของอาจารย์นะครับด้านนี้นะครับนะรุ่นมงคลเศรษฐีนะครับในเซตนะฮะประกอบด้วยนะครับพระศิวลีนะครับนะจี้ล้อมเพชรนะครับ27 เม็ด
อืม โอ้สวยมากๆครับ
นะครับเป็นเพชรรัสเซียนะครับมูลค่า 1,290 บาทนะครับแผ่นทองนะฮะพระศิวลีนะครับมูลค่า699 บาทนะครับและถ้าใครนะครับผมที่โทรมานะครับผม99 สายแรกนะครับคุณจะรับฟรีนะครับ สร้อยคอลายสีเสานะครับมูลค่า599 บาทนะครับ
อืม
อย่างต่อไปยังไม่หมดนะครับเรายังแถมแหนบนะครับห้อยพระลายดอกพิกุลนะครับ
อืม
มูลค่า299 บาทนะครับแล้วเรายังมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับคาถาบูชาแล้วก็กล่องกำมะหยี่นะครับผมสวยหรูนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์บอกกล่าวมานะครับทั้งหมดเนี่ยคือ 2,887 บาทนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่โทรมา 99 สายแรกนะครับคุณจะบูชาเพียงนะครับ999 บาท
ครับ
โอ้โห
นะครับใครที่สนใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับความเป็นมงคลเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับคุณต้องโทรตอนนี้เลยคือ 085-187-3111 นะครับคุณจะได้ของนะครับผมทั้งหมด6อย่างนะครับตรงจุดนี้นะครับนี่คือความที่เป็นมงคลนะครับอาจารย์ก็ห้อยนะครับอยู่ตลอดติดตัวและอาจารย์นะครับแม่อาจารย์เนี่ยนะเป็นคนอัมพวานะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นะครับอยู่คู่อัมพวามาช้านานนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้เดินทางไปสักการะบูชาและมีนะครับ
ค่ะ
นะพระศิวลีชุดนี้ติดเนื้อติดตัวบูชานะครับนับว่าเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นแผ่นทองนะครับที่เอาไว้ค้าขายนะจี้ห้อยคอก็ตามทีนะครับจะนำพามาซึ่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับ
โอ้โห
สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเช่าบูชานะครับสำหรับ 99 สายเพียงแค่
ครับ
999 บาทเท่านั้นนะครับใน
ครับ
box set เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไปถึง 6 ชิ้นด้วยกัน
ใช
ถูกต้องครับ
นะครับต้องบอ่กว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเสริมโชคลาภสิริมงคลให้กับตัวเองแม้กระทั่งคุณสุภาพสตรี
ใช่คือต้องบอกว่า
ครับ
ครับ
ใส่แล้วสวยมากๆนะคุณผู้ชมมาทำให้เราดูแบบมีสง่าราศีมีออร่านะคะ
ครับ
เรียกนำพามาแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเราแน่นอนนะคะรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเรือนอะไรต่างๆสวยงามมากจริงๆใส่ได้กับทุกชุดเลยล่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังสวยงามด้วย
ถูก
ครับ
ค่ะ
ต้องครับ แล้วก็สามารถเช่าบูชาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนะครับ หรือสามารถสแกน QR code ได้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เราต้องขอบคุณอาจารย์ภู่นะครับ ที่มามอบประสบการณ์สำหรับการบูชาองค์พระสีวลีนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
มากครับอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับคุณท่านผู้ชมครับ
ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ